สวัสดีค่ะ ไลออนอัมพร โดยธนพานิชสังกัดสโมสรไลออนนครปฐมกับกิจกรรมดีๆ กิจกรรมบริจาคโลหิตกับสภากาชาดไทย ที่จะเกิดในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ 27 สิงหาคม 2567 ณ วัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐม ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 13.30 น ค่ะ ภายในงานในวันพรุ่งนี้นะคะ ทางสโมสรไลออนนครปฐมได้ทำการจัดเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเจ้าดังอาแปะแห่งสามพรานให้กับผู้ที่มาให้บริการบริจาคโลหิต ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้า แม่ค้า ประชาชนทั่วไป นักเรียน นักศึกษา บุคลากรทางการแพทย์ แล้วมาเป็นผู้ให้กันเยอะๆนะคะหนึ่งผู้ให้สู่สามผู้รับ นั้นเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ แล้วพบกันในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วเรามารู้กันสิ่งที่ดีและมีประโยชน์สำหรับผู้ที่บริจาคโลหิตจะได้อะไรกลับไปบ้าง สิ่งแรกเลย ท่านบริจาคทุก 3 เดือน ร่างกายของท่านจะขับเลือดส่วนเกินออกไป ซึ่งมีปริมาณเพียงแค่ 7%เท่านั้นเอง และหลังจากนั้นร่างกายของท่านจะกระตุ้นไขกระดูกให้ผลิตเม็ดเลือดใหม่ขึ้นมาทดแทน 2. ผิวพรรณของท่านจะเปล่งปลั่ง มีน้ำ มีนวลหน้าใสขึ้น 3. ลดอัตราการเสี่ยงการเป็นโรคมะเร็งได้หลายชนิดเลยทีเดียว 4. เมื่อโลหิตที่ท่านได้ไปช่วยชีวิตของคนอื่น ไม่ว่าใครก็ตาม จะมี SMS แจ้งเตือนมาที่ท่าน ว่าเลือดของท่านได้ไปช่วยคนอื่นให้มีชีวิตขึ้นมา นั่นคือความภาคภูมิใจที่สภากาชาดไทยจะส่งกลับมาให้คุณรับรู้ได้ทันที 5. ถ้าคุณบริจาคโลหิต 7 ครั้งขึ้นไป คุณสามารถที่จะใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนพิเศษ ค่าอาหาร ค่าห้องรักษาพยาบาลได้ ไม่เกินร้อยละ 50 6. ถ้าท่านบริจาคโลหิต 9 ครั้งขึ้นไป ท่านจะได้รับสิทธิ์การตรวจวิเคราะห์สารเคมีในเลือดฟรี ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาล ไขมัน การทำงานของตับหรือไตก็ตาม 7. ถ้าท่านบริจาค 16 ครั้งขึ้นไป ท่านจะได้รับสิทธิ์ในการลดหย่อนค่ารักษาพยาบาล ค่าอาหาร และค่าห้องพยาบาล และนี่นะครับสิทธิประโยชน์ที่สำหรับผู้บริจาคโลหิตจะได้กลับคืนไปนั่นเอง วันพรุ่งนี้แล้วนะครับ แล้วเราพบกันที่วัดไร่ขิงตั้งแต่ 9 นาฬิกาเป็นต้นไป สวัสดี